ชีวิตหญิงเราต้องสู้ชีวิตเนาะเลี้ยงลูกเลิกสามีไทยมาสิบกว่าปี มาเจอฝรั่งก็หวังนะคะ จะอุ้มชูให้ชีวิตดีขึ้นมาเล่าในมุมหัวอกอ่า เมียไทยลูกเลี้ยงฝรั่งกับครอบครัวเมียเก่านะ ขอบคุณคอมเมนต์นี้เนาะที่ส่งมาเล่าสู่กันฟังเป็น อี พี หนึ่งนะคะ เริ่มต้นกันดู ชีวิตลำบากมาตั้งแต่เด็ก แต่ก็โชคดีที่แม่คอยอบรมสั่งสอนนะคะให้ขยันไม่เอาเปรียบใคร และไม่ให้ใครเอาเปรียบ ยอมในสิ่งที่ยอมได้ ถ้าเกินขอบเขตและลิมิตก็อย่ายอมเนาะโชคดีนะคะ มีคำสั่งสอนพ่อแม่และครอบครัวที่อบอุ่นเนาะพอเลิกกับสามีคนไทยของพ่อของลูกสาวสอง ขอเล่ากล่าวเกริ่นเนาะมันจะยาวไปนะคะ อดีตสำคัญและปัจจุบันมาอยู่ภูเก็ต เปิดร้านนวดเพื่อสุขภาพ ร้านสปาแถวแหลม พันวานะคะ เรียนนวดก่อนและเป็นลูกจ้างนวดหาประสบการณ์พอตัวเองสามารถช่วยเหลือตัวเองได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ก็มองหาทำเลร้านโชคดี เจ้าของ ให้เช่านะใจดีเป็นคนไทยมุสลิมให้เช่าราคากันเอง และสถานที่ธรรมชาติสวยงามมีนักท่องเที่ยวทางยุโรปมาเที่ยว มารับบริการนวดตั้งแต่เลิกกับสามีมาก็สิบปี มีบ้างคุยคุยแต่มันก็ไม่ใช่นะคะทำงานและเวลาภาระหน้าที่ของคนเป็นแม่นี่แหละค่ะอืมมันค้ำคอแต่ก็ยังโชคดีลูกสาวทั้งสองไม่เกเร คนโตเรียนจบและเข้าราชการเป็นครู ตอนแรกสอนหมอ อืม สอบหมอแต่เงินไม่เพียงพอไม่ไหว นางก็เปลี่ยนเรียนครู และคนที่สองเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ตอนนี้ครอบครัวไม่ร่ำรวยนะคะ และได้มาเจอสามีปัจจุบันนะคะ เจอเขาเพิ่งแยกทางกัน อยู่ตอนแรกๆเฉยๆ เพราะเขาก็เหมือนลูกค้ามานวด เนาะพอเขาติดต่อมาก็คุยกันปกตินะคะ อ่าและมาหาครั้งที่สองนะ ภูเก็ตเพื่อนของเขาก็ยุว่าอย่าจ่ายเงิน ให้ไปเที่ยวที่อื่นหนูบอกแล้วแต่เธอเลยนะคิดจะมาเล่นเกมหรือมาเล่นๆไปให้ไกลๆเพราะหนูคิดว่าฝรั่งไม่ใช่เทวดานะที่ดีก็มีเลวก็มีถูกต้องนะคะ หนูถือว่าหนูหาเงินหากินได้ทำด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองได้เขา ลองใจ อืมลองใจหนูเรื่องเงินให้ส่งเข้าหมายเลขบัญชีหนูหนูก็ดูเชิงว่าเขามาหมายไหนและบอกเขาถ้าฉันเดือดร้อนฉันจะบอกและพอปี กว่าๆนะคะเขาก็ชวนมาเที่ยวสวิตก็บอกว่าฉันไม่มีเงินและไม่ได้รวยที่จะไปเที่ยวสวิตต้องดูแลครอบครัวเขาก็บอกว่าจะ support ให้ทั้งหมด เขาก็ support ทุกอย่างมาตั้งแต่แรกเดือนครึ่ง ครั้งแรกเดือนครึ่งเพราะต้องกลับไปทำงานที่ร้านและมาครั้งที่สองไม่ได้กลับประเทศปิดช่วงโควิดพอดีนะคะที่โคเอ่อที่สวิต สิบเอ็ด เดือนกลับไปกักตัวอยู่ที่เมืองไทยสามเดือนและมาที่สวิตอีกพอดีเมืองที่สามีสามารถแต่งงานที่สวิตได้หนูก็เตรียมเอกสาร อำนาจมอบอำนาจให้ลูกสาวและเอเจนซี่จัดการเรื่องกระดาษเอกสารขอไม่บอกราคานะคะบอกเลยค่ะของฟรีไม่มีในโลกเหมือนที่คุณชัยบอก ทำอะไรเกี่ยวกับเอกสารนะคะราชการต้องเสียเงินค่ะพอแต่งงานเรียบร้อยเอกสารเรียบร้อยได้ใบพำนักเรียบร้อย ไอ ดี card เรียบร้อยปัญหาเริ่มเข้ามานะคะแต่ไม่ใช่สามีภรรยาเก่าที่หย่ากันเรียบร้อยกับลูกๆของเขาหนูกับเขาแต่งงานไม่มีปัญญาไม่มีปัญญาใดๆนะปัญหาใดๆสุดยอดจริงๆนะคะไม่ได้เหมารวมนะคะ ที่ดีก็มีหนูมาลูกเขายังเล็กหนูก็ไม่อะไรเพราะคิดว่ายังเด็กแต่พอเริ่มโตขึ้น ตามใจตัวเองเล่นเกมกินอะไรก็ไม่เก็บขนมบนที่นอนตอนมาอยู่กับพ่อก้าวร้าวมากหนูเคยอาบน้ำให้เขานะคะด่าหนู <laughs> โอ้ฟักอยู่พะนะ <laughs> เด็กนะเนี่ยหนูไม่อาบน้ำให้อีกเลยและหนูก็เออ รู้สึกเฟลมากทุกๆเดือนสามีก็ส่งปกตินะคะมาที่บ้านเนาะก็ซื้อให้กินปกติแต่ภรรยาเก่ามีปัญหาต้องเลี้ยงลูกแบบตามใจ เด็กหนูก็เลยบอกสามีว่าฉันไม่ใช่ขี้ข้าภรรยาเก่าและลูกของเธอนะขนาดกลับไทยสองอาทิตย์ยังมีปัญหาตอนที่หนู ป่วยรักษาที่สวิตไม่หายอืม ถามหมอก็ไม่รู้เป็นอะไรลูกสาวคนโตบอกลองมารักษาตัวที่ไทยเผื่อหายพอดีหนูใช้สิทธิ์รักษาฟรียังไม่ทันได้รักษาก็เป็นโควิดที่ไทยกับสามีต้องบินกลับเพราะกำหนดนะต้องกลับสวิตโชคดีที่ไปเจอ ที่ YouTube เป็นอาจารย์หมอที่เชียงใหม่นะคะเกี่ยวกับสมองไมเกรนเวียนหัวเป็นวิตามินซีสองอาทิตย์หายนะคะเป็นตอนนั้นเดินจะล้ม คิดคิดชีวิตมันไม่แน่นอนหนูก็เล่าให้สามีฟังเพจคุณชัยคือต้อง save ตัวเองอนาคตเราไม่อยู่ไม่รู้ไปบ้านคุณชัยมาสองครั้งค่ะ คุณชัยน่ารักมากให้คำ ปรึกษาให้คำแนะนำและได้ทำพินัยกรรมกับคุณชัยและถ้าชำระหมดจะไปถามคุณชัยว่าจะจัดการปัญหาตรงนี้ได้ไหมมันเกินไปค่ะหนูบอกกับสามีว่าคิดว่าคนไทยเป็นวัวเป็นควายเหรอนี่นะคุณกับฉันเป็นครอบครัวอดีตภรรยาคุณทำไมมีปัญหามากนักขนาดหนูไปที่ไทยล่าสุดพอดีลูกสาวรับปริญญาช่วงโควิดนะคะต้องเลื่อนมารับเดือนธันวาพอกลับมาประมาณสองอาทิตย์เถียงกันทะเลาะกันดังมากในโทรศัพท์บอกว่าลูกนางป่วยพักผ่อนไม่เพียงพอนอนหลับที่โรงเรียนหนูก็โทรถามทำไมถึงเป็นแบบนี้มีสามข้อข้อหนึ่ง เรียนหนักนอนดึกข้อสองขี้เกียจเรียนข้อสามเล่นเกมดึกพะนะอันนี้ลูกครึ่งฝรั่งนะคะ หนูกับสามีปรึกษาและสังเกตว่าเป็นจริงอย่างที่นางพูดหรือเปล่าโกหกบอกว่ามานอนผีหลอกนอนไม่ได้ตื่นตีสี่มานั่งดูเกมใน YouTube ทีวีพอสามีตื่นมานะสามี พ่อเนาะฝรั่งตื่นมามองดูรีบเปลี่ยนเป็นการ์ตูนเพราะสามีไม่ให้เล่นเกมโทรศัพท์แล้วไม่สนใจอะไรบอกตรงๆนะคะขี้เกียจพ่อแม่ต้องทำให้ทุกอย่างหนูก็ว่าทำไมต้องโกหกแบบนี้หนูพูดต่อหน้าสามีแล้วบอกสามีว่าฉันเลิกกับเธอ เจ็บไม่นานแต่เธอจะเจ็บไปตลอดชีวิต อดีตที่ผ่านมาเธอยังเจ็บไม่พออีกเหรอที่สุดๆคือทำไมต้องไปแต่ไทยนางบอกไม่มีเวลาหนูก็บอกเธอทำงานหนัก ส่งเสียทุกเดือนฉันเข้าใจและเรียนรู้ในต่างประเทศแต่ชีวิตของเธอไม่ใช่เมียเก่า เธอมากำหนดชีวิตหนูบอกว่าฉันไม่ยอมให้ ไม่ยอมในครั้ง ถ้าเธอไม่มีความยุติธรรมและให้ฉันยอมเราแยกกันอยู่ดีไหมหนูป่วยเงินก็ไม่ค่อยมีลูกสาวคนโตก็ออกค่าโรงแรมให้โชคดีที่ได้ไฟบินถูก ก็ดีไปบอกพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะสิทธิ์ของเราถ้าเรายอมคนที่เจ็บปวดก็คือพวกเราเองติดตามคลิปคุณชัยและยายจ๋า เป็นความรู้คนที่อยู่ไทยและต่างประเทศได้รับรู้บอกว่าคนไทยไม่ดี นะคะมาบอกกับสามีและมาพูดให้หนูฟังหนูเลยบอกว่าแล้วคนประเทศคุณน่ะดีเลิศประเสริฐศรีอย่าเหมารวมนะ ดีเลิศประเสริฐศรีเหรอนะคะอย่าเหมารวม ทั้งหมดเนาะเขียนวกไปวนมาบ้างก็ขอโทษขออภัยเขียนมาอยากให้คนไทยได้รับรู้ค่ะว่าอยู่เมืองนอกไม่ใช่คุณนายและต้องยอมอดทนนะคะอืมทนทุกคนมันมีเขตจำกัดนะความอดทนเนาะมีความจำกัดและมันก็ระเบิดออกมาขอบคุณนะคะสำหรับพื้นที่เปิดโอกาสให้เขียนขอบคุณค่ะ นะคะนี่ฟังเอานะคะพี่น้องขาอืมลูกเราเลี้ยงจนโตเข้าโรงเรียนจนจบมหาวิทยาลัยนะเลือกผัวฝรั่งมาหวังที่จะชีวิตดีขึ้นโอเคเงินก็ได้นะแต่ปัญหาใหญ่ที่เจอเราก็ต้องรับและแก้เนาะมันก็ต้องโต้ไปทีละขั้นตอนนะคะอันนี้หนึ่งสิ่งทำให้ได้เห็นว่าเราต้องทันเขารู้เขารู้เราอืมสิทธิของเราอย่าให้เสียเปรียบนะคะอันนี้ก็ได้เห็นชัดเลยว่าข้อคิดแนวคิดและการได้เปิดโลกกว้างได้มาเอาความรู้มาป้องกันตัวเองก็คือได้เจอคุณชัยได้ทำพินัยกรรมได้ทำอะไรหลายๆอย่างนะคะแล้วส่งถึงทุกๆคน อี พี แรกผ่านไปเดี๋ยวเรามารอลุ้น อี พี สองกันนะหัวอก เนาะที่เลือก ผัวฝรั่ง นะคะหวังชีวิตดีขึ้นแต่สุดท้ายเจอปัญหาครอบครัวเก่าผัว ที่มันน่าหงุดหงิดเออน่ารำคาญนะคะเออนะคะ ดูกันต่อไป อี พี สองรอติดตามชมค่ะ